สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ
ครับ
ikq LeBron FamilyFun อีกแล้ว
ใช่ครับวันนี้ก็อยู่กับพ่อกอล์ฟเช่นเคยนะครับ
วันนี้ก็อยู่กับผม EQ อีกแล้ว
ใช่ วันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรครับพี่คิว
วันนี้เราจะมาทำตามคอมเมนต์เพื่อนๆนั่นก็คือ
สอนชู้ตบาสหน่อยให้สอนชู้ตบาสหน่อยชู้ตสองมือชู้ตยังไงฝึกชู้ตบาสต้องชู้ตแบบไหนฝึกยังไง
ใช่ครับ
วันนี้พ่อกอล์ฟก็เลยจะมาทำคลิปสอนบาสแล้วบอกไว้เลยมีแค่กี่ขั้นตอนครับ
มีแค่3ขั้นตอนเท่านั้น
นำไปฝึกได้3ขั้นตอนพื้นฐานในการชู้ตบาสครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับ ikq LeBron ถึง 500,000 ซับนะครับถ้ากดแล้วไปดูกัน
ไปโอเคขั้นตอนที่1คือการยืนใช่ไหมครับพี่คิว
ใช่ครับ ก็คือเราจะต้องยืนในลักษณะแบบนี้นะทุกคน
โอเค ใช่ยืนให้เราถนัดที่สุด
ใช่
คือคนที่เขาเล่นเป็นแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่ายืนยังไงยืนตามความถนัดของตัวเองแต่ส่วนใหญ่แล้วขาจะประมาณเนี้ยแต่คนเล่นไม่เป็นอาจจะแบบมายืนอย่างนี้หรือยืนแบบเนี้ยเป็นการเริ่มต้นที่ผิดนะครับขั้นที่2ก็คือการจัดระเบียบร่างกายครับพี่คิว
ใช่ครับ
การจัดระเบียบร่างกายที่พ่อกอล์ฟหมายถึงก็คือ1นอกจากที่เรายืนแบบนี้แล้วเนี่ยพอเราจะชูตเนี่ยเราจะไม่ยืนตรงแบบนี้ในการหันเข้าหาแป้นเพราะนั้นเราจะยืนเอียงเข้าหาแป้นแบบนี้ แล้วขา เราก็ต้องนำเราจะไม่ยืนแบบอย่างนี้แต่ตัวเอียงนี้ไม่ใช่นะครับคือขาก็ต้องนำขาที่ถนัดเนี่ยจะนำขา จะนำนิดนึงแบบนี้
ใช่ คือผมถนัดขวา
อีคิวเวลาอีคิวชูตอีคิวยืนยังไง
ไหนคิวก็อยู่
แล้วเราก็จะเอียงตัวเข้าหาแบบนี้ นี่คือหลักที่ถูกต้องครับเพราะนี่ห่วงก็คืออยู่ตรงนั้นเราก็คือเอียงปุ๊บให้องศามันตรง
ใช่
ไม่ว่าเราจะถนัดแล้วปุ๊บเราเลี้ยงมาตรงนี้ปุ๊บพอมาถึงตรงนี้เราหยุดเห็นไหมตัวเราก็ถึงตรงนี้เลี้ยงหลบมาตรงนี้ปุ๊บ เนี่ยเห็นปะตัวมันก็จะอยู่แบบนี้เสมอ
ใช่ ขามันก็จะ
ต่อมาก็คือมือ นะครับเมื่อเรายืนได้แล้วจัดระเบียบร่างกายแล้วมือที่จะชูตเนี่ย เราต้องติดลำตัวตลอด
ใช่ นี่แขนจะติดลำตัวปุ๊บ
เพราะอะไรที่ต้องติดลำตัวเพราะหนึ่งเลยคิวเวลาเราจับลูกบาสอะถ้ามือเราอยู่อย่างนี้นะพอเราดันขึ้นไป เห็นปะหลักบาสมันไม่ได้เพราะมือมันจะ ไม่ได้วิถีเพราะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือมือติดลำตัว
มือติดลำตัวครับ
ดูด้านข้างนะครับที่พ่อกอล์ฟจับ มือติดลำตัวดูว่าแขนเราจะเป็นรูปตัวยูนะเวลาเราจับเราจะไม่จับอย่างนี้นะบาสเราจะจับขึ้นมาแบบนี้เวลาพร้อมชูตจริงๆเราเริ่มจากตรงนี้แหละแต่พอตอนพร้อมเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่
มันก็จะเป็นแบบนี้ติดลำตัวพอเราดันขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้
ใช่
เนี่ยเห็นไหม ถ้าสมมุติว่าแป้นอยู่ข้างหน้าห่วงอยู่ข้างหน้าปุ๊บ
นู่น
มือติดลำตัวปุ๊บเราดันขึ้นมานะ
ยืดแล้วเรา
องศามันก็จะได้ ใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วเราก็ปล่อยลูกไปโอเค
ครับ ใช่
คือมีการยืนมีแขนแนบลำตัวยกขึ้นไปแล้วก็การจับลูกบาส
การ จับแบบนี้
ลูกบาส เห็นไหมเวลานักบาสชูลูกโทษเขาชูลูกโทษปุ๊บ เพื่ออะไรเพื่อให้ชินกับมือแล้วบาสที่ขึ้นมาจะอยู่เขาเรียกว่าลายบาส จะจับแบบนี้เสมอก็คือเนี่ยเราเห็นลายลูกบาสเห็นไหม
ใช่มันเป็นลาย
เราก็จะมือเราจะอย่างเงี้ยมันก็จะถนัดเราจะไม่ค่อยเห็นใครมาจับแบบนี้เห็นไหม
ใช่
แต่ถามว่ามีไหมเวลาเราเล่นทีมเราหรือเวลาเราแข่งเลี้ยงมาปุ๊บแล้วบาสมันดันมาอยู่ลายเนี้ยจะสังเกตเห็นเขาก็จะไม่ชูตแบบนี้นะสมมติพอเขาเลี้ยงมาปุ๊บปุ๊บ
ก็มีอะนะ
บาสมันอยู่ลายนี้แล้วเหมือนไม่ตรงปุ๊บพอเราจับมาจะชูตเห็นไหมพอมือเรามันก็จะดัดเข้ามาเองแบบนี้อัตโนมัติ
ใช่
มันอาจจะไม่อยู่ลักษณะแบบนี้ซะทีเดียวแต่ว่า
อืม
สมมุติปุ๊บจับมาอย่างเงี้ยเห็นปะไม่ถนัดแล้ว
ใช่ครับจะมาแบบนี้ปุ๊บ
หรืออย่างเงี้ยเกิดขึ้นยากหรือเกิดขึ้นน้อยคือพอมันจับนี้ปุ๊บมือเราก็จะหมุนขึ้นมา แบบนี้เอง ก็คือต้องบอกว่าความเคยชินนักบาสที่ฝึกใหม่ๆเราอาจจะไม่มีแบบนั้นจริงหรอแต่พอเล่นไปมากๆเนี่ยร่างกายมันจะจดจำมือจะจดจำในสิ่งที่เราถนัดที่สุดแต่ก็มีบางครั้งที่ไม่อยู่ลายนั้นเช่นเวลาโดนประกบจริงๆปุ๊บเราดีดตัวปุ๊บมันมาอยู่ลายเนี้ย
อ๋อใช่
นะพอขึ้นเนี่ย
อ๋อ
แต่น้อยครั้งนะถ้าพ่อก็สังเกตเองพอจับนี่ปุ๊บพอกำลังจะโดดปุ๊บมือมันจะขึ้นมาแบบนี้เองนะมันจะแบบ
ใช่
มีการปรับขึ้นมาเห็นไหม แต่ไม่ใช่ว่าชูตแบบนี้ผิดนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะจับลายบาสแบบนี้
ใช่นี่ก็คือเราก็จะจับแบบนี้ตลอด
ถูก แล้วฝ่ามือที่จับให้สังเกตจะอยู่ใต้ลูกบาสเนี่ย จะมีสเปซอยู่ตรงนี้ให้จำไว้นะครับมันจะมีร่องอยู่ เพราะคนไม่รู้ว่าต้องกางแบบนี้หรือหุบแบบนี้ถ้าหุบนี้เห็นไหมจะไม่เห็นร่องเห็นไหม
อ๋อใช่
เพราะถ้ากางมากมันก็จับไม่ถนัดเพราะฉะนั้นกางให้เราถนัดเพราะเขาก็คือจะจับแบบนี้
ผมถนัดละ
เนี่ยเห็นไหม เราก็จะเห็นเนี่ยสเปซระหว่างเนี่ยระหว่างลูกบาสกับลูกบาสกับมือจะเป็นอย่างนี้คิว
เนี่ยคอยคิดอย่างนี้
เพราะอะไรถึงต้องจับอย่างนี้เพราะเวลาที่เราดันเนี่ยเราจะไม่ใช้ข้อมือดัน เราจะใช้ไอเนี้ย
เหมือนนิ้วดัน
เราใช้ปลายนิ้วมือสะบัดไหมเวลาเราดันขึ้นไปปุ๊บ มือเราจะสะบัด
บาสมันก็จะหมุน
ลูกบาสมันก็จะเป็นการแบบนี้ แบบนี้
สปิน
แต่ถามว่าใช้มือดันได้ไหมได้นะไม่ผิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถึงมือจะดันอ่ะเหมือนสตีเฟนเคลลี่หรือเหมือนใครหลายๆคนอ่ะที่เหมือนใช้มือดันแต่พอดันปุ๊บ จะเราเห็นมือเขาจะสะบัดลงมาอย่างนี้
ก็คือเขาใช้
เขาจะไม่ได้ดันแบบถ้าเราใช้อุ้งมือพอดันไปปุ๊บ มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะบังคับทิศทางไม่ได้
อ๋อใช่ใช่
เพราะนั้นมือที่ดันอ่ะมันก็จะเป็นดันแต่สุดท้ายเขาก็สะบัด
Oh yes, Daddy.
แล้วมือมันก็จะลงแบบอย่างเงี้ย
ใช่คือเราก็จะรู้เลยว่าอันนั้นเขาสะบัด
ถูกทิศทางบอลก็จะดีขึ้นถูกไหม
ใช่
โอเคครับ โอเคและขั้นตอนที่3ครับก็คือการปล่อยบอลที่คิวเมื่อกี้เราได้พูดไปแล้วว่าจับลูกบาสเราจับแบบนี้ ปล่อยบอลปล่อยยังไงนะครับเพราะนั้นเวลาที่คิวปล่อยบอล ปุ๊บเราจับบาสเนี่ยแล้วเนี่ยสิ่งต่อมาคือเราต้องย่อ เราต้องย่อลงมาถอยมาเราจับบอลมาปุ๊บทวนอีกทียืนปุ๊บ
ย่อ
จับบอลองค์ประกอบได้หมดแล้วเห็นไหม
ใช่
ฝึกแบบนี้บ่อยๆแล้วก็ย่อ เราย่อปุ๊บ
ย่อ
ตาเนี่ยมองที่ห่วงเสมอ เวลาที่เราจะชูตเนี่ยความมุ่งมั่น
ตามองห่วงครับ
สมาธิอยู่ที่ห่วงปุ๊บมองห่วงปุ๊บพอเราย่อปุ๊บ เรายืดขึ้นมาพร้อมกับมือที่ตั้งขึ้น ถูกไหม ตั้งขึ้นแล้วก็สะบัดไปอย่างนี้ โอเค เพราะฉะนั้นให้ฝึกบ่อยๆคิว
ครับ
แล้วก็น้องๆที่ดูอยู่ให้ฝึกบ่อยๆแล้วร่างกายจะจดจำเองเช่นบางคนย่อแล้วยืดจะเป็นอย่างนี้ย่อปุ๊บ ยืดมาแล้วค่อยมาปล่อยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้อะไรเราต้องทำให้เหมือนสปริง ย่อยืดปล่อยมันก็จะเป็นย่อ
มันจะ smooth
สมมติย่อพอยืดปุ๊บมือไม่ใช่อยู่อย่างนี้นะร่างกายจะมาเองก็คือเราจับบาสแบบนี้ จับบาสที่ถูกวิธีปุ๊บ ขานำปุ๊บเราย่อลงไปพอเรายืดขึ้นมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
แล้วก็ปล่อย
แล้วก็กระโดดชูตหรือยืนชูตก็แล้วแต่ ปุ๊บย่อยืดสะบัด มันก็จะเป็นอย่างนี้
ใช่
โอเคครับ ลองทวนอีกทีไอคิวทำให้ดู
ย่อยืดปล่อย
โอเค ดีครับ ทำบ่อยๆทำให้ร่างกายเราจดจำเราไม่ได้บอกว่าทำตามนี้เราจะแม่นนะต้องฝึกบ่อยๆอย่างอิคคิวเนี่ยจะซ้อมชูตประมาณวันละ500ลูกถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
ใช่
นับลูกลงกี่ลูกอะ100ลูก
ใช่
แล้วพลาดไม่ถึง500เหรอ
ฮะ
ถ้าชูตลง100ลูกชูตประมาณกี่ลูก
แค่ชุดประมาณ300
ประมาณนั้นโอเคก็คือ EQ ซ้อมเนี่ยเขาซ้อมก็คือเขาต้องชูตลงวันละ100ลูกนะครับถ้าเด็กๆเพิ่งเริ่มฝึกเนี่ยพ่อก๊อฟอยากจะเน้นให้ฝึก follow through นะครับ follow through ในที่นี้ก็คือ follow มือนั่นเอง ย่อปุ๊บ นะมือค้างไว้เราเห็นมือว่าเราจะตรง แต่บางคนเฮ้ยทำไมมือไปแบบนี้มือไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นทำบ่อยๆแล้วมันจะได้เองครับก็คือชูตแบบนี้
ใช่ครับ
ปุ๊บมือ
จะอัตโนมัติ
อีกทีนึง ปุ๊บ เห็นไหม ปุ๊บมือค้างไว้โอเค ลองดู โอเคนี่ครับการยืนครับแล้วหลังนั้น ปรับเท้าขึ้นปุ๊บ เนี่ยเคาะบอลนะครับ นี่เคาะบอลปุ๊บ แล้วก็ตั้งหลักการชูต ตั้งไว้ปุ๊บเนี่ยมืออย่างนี้ปุ๊บจะเห็นว่าแขนน้องอิคคิวเนี่ยจะเป็นรูปตัว U แบบนี้นะเราก็จะเอาปรับมือลงมาก่อนเรายังไม่ต้องทำท่ายิงทำท่ารอยิงรอยิงอิคคิวก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมปกติ
ใช่
นี่ครับการยืนขาแบบนี้ปุ๊บมือเป็นตัว U ข้อมือที่จับลูกบาสเป็นไง มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็คือมีสเปซตรงนี้ นี่คือ ท่ายืนอันที่สองคือการจัดระเบียบร่างกายแบบนี้ใช่ไหมฮะ อันที่สามก็คือการปล่อยบอลก็คือการ ย่อแล้วก็ดันขึ้นไปแล้วก็สะบัดข้อมือครับป้าย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต้องซ้อมบ่อยๆนะอันนี้คือ EQ เขาซ้อมปุ๊บเขาก็ทำได้ถูกไหมเพราะนั้น EQ ซ้อมมาถ้านับกี่เดือนแล้วเล่นบาสจริงๆจัง
ไม่รู้อ่ะ
เกือบ6 7 8 เดือนแล้วแหละเนาะ
ใช่
โอเคครับ สวย สวยครับ โอเคครับสวยครับ โอเคครับ เมื่อกี้ดูอิคคิวชูตไปแล้วเดี๋ยวพ่อกอล์ฟจะมา ลองชูตดูบ้างนะครับโอเค หลักการอย่าลืมครับทวนอีกที การยืน ข้างที่ถนัดนำนะครับ เคาะบาส ย่อ โอเคครับนี่ก็คือ3ขั้นตอนในการซ้อมชู้ตบาสใช่ไหมพี่คิว
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่าวิธีที่เราบอกเนี่ยให้เอาไปประยุกต์ใช้ใครที่อาจจะถนัด อย่างอื่นก็ลองเอาไปปรับใช้ดูเพราะบางคนก็มีสไตล์การเล่นที่ต่างกันครับแต่ว่า
ใช่ ถูกต้อง
หลัก ที่พ่อกอล์ฟฝึกมาแล้วก็หลักพื้นฐานที่ได้เรียนมาเนี่ย
อ่า
ก็คือใช้ประมาณนี้การที่อยากชู้ตแม่นครับมีวิธีเดียวที่ง่ายที่สุดเลยคุณต้องชู้ตให้เยอะที่สุดแต่ถ้าชู้ตให้เยอะที่สุดโดยที่ไม่มีหลักการอาจจะ ก็ได้เหมือนกันแต่อาจจะใช้เวลามากหน่อยแต่ถ้าคุณมีหลักการที่ถูกต้องแล้วยิ่งซ้อมเยอะคุณแม่นขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็คือถ้าใครชอบคลิปนี้ครับทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ IkqLebron ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับถ้าใคร
ใช่ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรเกี่ยวกับบาสอยากให้สอนอะไรก็บอกคอมเมนต์มาเดี๋ยวพ่อกอล์ฟกับอิคคิวจะ สอนเอง
ใช่
โอเคครับ
ครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับ บ๊ายบาย